โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ตามปกคลิปเลยตามที่น้องๆขอมาเลยนะครับวันนี้พี่มาแจก2อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Robux ฟรีๆในกลุ่มตามที่พี่บอกนะครับใครที่เข้ากลุ่มครบ15วันแล้วเนี่ยรอกันได้เลยนะครับผมลุ้นรับ Robux ฟรีๆแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็จะมาแจกไก่ตันฟรีๆจากเว็บ Red Shop กันด้วยนะครับผมเขามีโปรโมชั่นโอ้โหไก่ตันราคา9บาทสำหรับเมื่อวานนะครับตอนนี้หมดโปรโมชั่นไปแล้วแต่วันนี้เขาเพิ่งลงใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวละ19บาทแบบไม่มีเกลือไม่ใช่สุ่มด้วยนะครับซื้อปุ๊บได้เลยแล้วก็แบบรหัสเมื่อวานโอ้โห9บาทมีคนได้ผลดงผลแดงผลเวนอมในตัวผลเสือในกล่องเยอะแยะมากมายบอกเลยว่าคลิปนี้อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับมาแต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมครับผมเราต้องไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งใน YouTube เลยเขาคอมเมนต์มาว่าให้สุ่มในโลกที่3โอเคตอนนี้พี่ก็อยู่โลกที่3แล้ว นะครับจากนั้น วิ่งรอบ NPC set home point ตรงนี้นะครับอ่ะวิ่งรอบไม่ได้อะดินะครับอ่ะแบบนี้ก็ได้อ่ะเขาบอกว่า3รอบนะโอเค3ปุ๊บเรียบร้อยจากนั้นก็มาใช้ skill หมัดนะครับใส่คนสุ่มนะครับ skill เดียว skill อะไรก็ได้นะครับพี่ขอใช้ skill Z แล้วกันโอเคเป็น skill หมัด God Human นั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าสุ่มได้เลยนะเขาบอกว่าได้ผลเสือ 100% ดูซิว่าพี่เนี่ย จะได้ผลอะไรนะครับมากดสุ่มผลปีศาจแล้วก็กดซื้อไปเลยปุ๊บโอ้โหโคตรเกลือดู ได้ผลสปรินต์ตึงๆครับผมโอ้โหใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันโอ้โหพี่ได้สูตรมาจากน้องคนนี้ก็คือแบบเกลือเลยนะครับมาเดี๋ยวถ้าสูตรคนไหนเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำออกคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับส่วนใครที่ได้อยากได้ไก่ตันอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับวันนี้พี่แจกในคลิปแล้วก็จะแจกในคอมเมนต์ด้วยนะครับตามกติกาที่พี่บอกเลยนะครับก็อย่าลืมฟังกติกากันด้วยเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเช็ค NPC ขายผลกันก่อนว่า ตอนนี้มีผลอะไรขายบ้างนะครับโอ้โหผลกิโลทุกวันผลสปรินต์นะครับผลบอมนะครับผลสโมกนะครับแล้วก็ผลไอซ์ผลน้ำแข็งนะครับมีอะไรอีกผลแสงนะครับผมแล้วก็มีผลสั่นนะครับโอ้โหผลหลักล้านมีนะผลสั่น แล้วก็มีอะไรอีกไม่มีนะครับมีแค่นี้นะครับโอเคทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องการแจก Robux แล้วก็แจกรหัสไก่ตันฟรีๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากแจกไก่ตันก่อนแล้วกันแล้วก็จะมาบอกโปรโมชั่นทางเว็บ Red Shop ด้วยนั่นเองนะครับว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรมาใหม่นั่นเองไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่อยู่ในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเว็บจริงก็จะเป็นรูปโปรไฟล์แบบนี้นะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเข้ามาทีแรกก็กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อย นะครับจากนั้นก็กดเติมเครดิตตรงนี้นะครับกดเติมเงินเติมเครดิตตรงนี้แล้วก็กดที่อั่งเปานะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเพื่อตรวจสอบว่าเราเนี่ยไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมจากนั้นก็ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาที่เราทำมานะครับใครจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับมีทุกราคาในเว็บนี้นะครับจากนั้นก็กดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเลยเนาะนะครับวิธีการซื้อแบบรหัสแบบไม่มีเกลือราคา19 บาทนะโปรโมชั่น9 บาทเนี่ยแอดมินเขาบอกว่านานๆจะมาทีนะครับต้องกดติดตามแฟนเพจเขาไว้เพื่อแจ้งเตือนนะครับหรือว่าบันทึกลิงก์เว็บไว้เลยนะครับในส่วนนี้หรือว่าเข้ามาเช็คบ่อยๆก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งลงสดๆร้อนๆเลยนะครับในส่วนไก่ตัน19 บาทนะครับแบบได้รหัสเลยไม่ต้องแบบไปสุ่มอะไรให้แบบลุ้นดวงให้เสียเวลานะครับนี่คือแบบสุ่มปุ๊บได้เลยถูกที่สุดในไทยเขาบอกว่าแบบนั้นนะเพราะว่าเว็บนี้เนี่ยบอกเลยการันตีได้แน่นอนนะเขาเขียนบอกว่าการันตีได้ 100% นะครับลุ้นดาบคู่ลุ้นเคียวลุ้นผล ตื่นลุ้นผลมังกรผลเสือผลพระผลโมจิผล dark ผล spider ผลสไปเดอร์แมนเนี่ยลุ้นทุกผลนะครับอยู่ที่ดวงเรานั่นเองแต่ว่าส่วนใหญ่จะได้แบบรหัสผลแดงตึงๆครับผมพี่บอกเลยไปดูรีวิวหน้าเพจเขาได้นะครับผมเนี่ยราคา9 บาทโอ้โหโคตรคุ้มนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อแจกเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเผ่า V4 ตอนนี้ลดราคานะครับเหลือ200กว่าบาทโอ้โห จาก599ครับตอนนี้เหลือ259 บาทรีบมาจัดกันนะครับเดี๋ยวของหมดก่อนนะตอนนี้มีอยู่480 ID นะครับส่วนเผ่ากูลก็มีเหมือนกันเผ่ากูล499นะครับผมโอ้โห แต่เผ่านี้เนี่ยมันทำยากนะครับมันทำยากเขาเลยแบบ ราคาแพงหน่อยแต่ว่าบอกเลยโคตรคุ้มนะครับแล้วก็มีดาบคู่โอเด้งนะครับมีผลมดจีตื่นมีผลเสือผลพระตอนนี้ผลเสือผลพระหมดสต็อกไปแล้วนะครับก็รอเข้าลงนั่นเองนะครับทีนี้ น้องๆเติมเครดิตมาแล้วเนี่ยซื้อยังไงมาเดี๋ยวพี่พามาดูเดี๋ยวพี่จะซื้อแจกเลยแล้วกันนะครับ2 ID แล้วกันเนาะสำหรับ ID ไก่ตัน19 บาทซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับส่วนวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆกดสั่งซื้อปุ๊บแล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะซื้อ GID นะครับอันนี้พี่ซื้อ2 ID เนาะแจกน้องๆไปเลย นะครับแล้วก็เขาบอกว่าอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสด้วยนะครับถ้ารหัสที่เราซื้อไปเนี่ยเข้าไม่ได้เราสามารถเอาวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ย มาเคลมได้นั่นเองนะครับมาก็กดสั่งซื้อไปเลยกดตกลงครับผมปุ๊บเรียบร้อยนะครับเป็น2 ID นี้เลยนะครับนี่ นะครับโอเคเนาะก็คือแจกไปเลยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นรหัสที่1นะครับรหัสที่2ก็เป็นอันนี้นะครับใครได้ก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับในส่วน ID ไก่ตันฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่พี่จะแจกนะครับถ้าคลิปนี้ครบ 5,000 ไลค์ภายใน1วันนะครับย้ำว่า 5,000 ไลค์นะครับในคลิปนี้ภายใน1วันพี่จะแจกอีก5 ID ตึงๆนะครับในคอมเมนต์เลยนะครับแต่คนกดไลค์ต้องถึงภายในวันนี้วันเดียวนะครับทีนี้มาเรามาดูในกลุ่มกันดีกว่านะครับตอนนี้สมาชิกในกลุ่ม 24,000 คนแล้วนะครับโอ้โห ใครอยากเข้าลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าฟรีๆครับผมนี่ตามนี้คนเข้ามาก็นี่ก็จะพิมพ์บอกนะครับใครอยู่ครบกี่วันกี่วันแล้วประมาณนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนกลุ่มเนี่ยก็จะมีร้านค้าขายเสื้อโดยที่พี่ออกแบบที่พี่ใส่อยู่เนาะนะครับก็จะเป็นเสื้อคิง Fruit Wake Up มันเองเป็นเสื้อราชาผลตื่นพี่ออกแบบเองกับมือเลยในราคา 10 Robux ถูกๆนะครับส่วนรายได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยพี่ก็เอามาแจกในกลุ่มนั่นแหละนะพี่ไม่เอาไปไหนหรอกนะครับพี่ก็เอามาแจกในกลุ่มซะส่วนใหญ่นะครับใครที่เข้ามากลุ่มแล้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีลุ้นได้ Robux ฟรีด้วยนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหน้าแจก Robux เลยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มจากในนี้แหละนะครับโอเคแต่ตอนนี้พี่สุ่มไว้แล้วแหละนะครับเป็นน้องคนนี้นี่นะครับถ้ามันได้เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับเป็นน้องคนนี้โอเคกดตกลงไปครับผมโอเคตอนนี้พี่มีในกลุ่มเนี่ย225 Robux นะครับแต่พี่แจกไป100 Robux ฟรีๆเลยนะครับอันนี้ได้จริงแจกจริงแน่นอนนะครับมากดตกลงไปเลยครับผมปั๊บนะครับเรียบร้อยน้องคนนี้ได้รับ100 Robux ฟรีๆเรียบร้อยแล้วนะครับแจกจริงได้จริงแน่นอน 100% เลยนะครับตามนี้เลยนะครับตอนนี้เหลือ125 Robux วันนี้ แจก2รางวัลไปเลยไหมนะครับดูซิว่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่าอีกคนนึงเนี่ยจะเป็นคนไหนนะครับ สวัสดีครับมีน้องคนนี้บอกว่าอยู่ครบ15วันแล้วเดี๋ยวพี่จะลองใส่ดูนะครับถ้าใส่รายชื่อได้เนี่ย มันจะกดได้นะครับไอ้น้องคนไหนว่ารูปโปรไฟล์เลยอะปั๊บมีเขาโอเคน้องคนนี้ ปั๊บนี่แบบนี้ได้นะครับแบบนี้ รับ Robux ได้นะก็คืออยู่ครบเรียบร้อยแต่ถ้ามันขึ้นตัวหนังสือสีแดงเนี่ยก็คือไม่ได้ นะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะแจกให้น้องคนนี้อีก100 Robux สดๆแจกโชว์เลยนะครับผมปุ๊บไป เรียบร้อยนะครับวันนี้แจก2รางวัลคนละ100 Robux ฟรีๆช่องพี่แจกจริงแน่นอน 100% ตามนี้เลยนะครับโอ้โหวันนี้แจก2รางวัลเลยนะเนี่ยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บเลสช็อปนะครับใครที่อยากซื้อรีบๆเลยนะครับพี่บอกเลยว่าที่เหลือ600 ID เนี่ยอาจจะหมดค่ำนี้ก็เป็นไปได้นะครับบอกเลยว่าหมดโคตรไวนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ